จิตวิทยาและนิสัยของคนที่ไม่สมหวังในความรัก 1. ความรู้สึกด้อยค่า Low self-esteem คนที่ผิดหวังในรักบ่อยๆ มักเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันไม่ดีตรงไหน ความไม่มั่นใจในตัวเองนี้ทำให้พวกเขากลัวจะเริ่มต้นใหม่หรือกลัวว่ารักครั้งต่อไปจะจบลงเหมือนเดิม เขาเลือกคนอื่นเพราะฉันคงไม่ดีพอ 2. การยึดติดกับอดีต Attachment to the past แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนใจยังวงเวียนอยู่กับความทรงจำเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความเก่าของขวัญ หรือสถานที่ที่เคยไปด้วยกันการไม่ยอมปล่อยมือทำให้คนเหล่านี้ ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้จริง ฮ่าฮ่าเขาเคยรักฉันมากทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น 3. กลัวการสูญเสียอีกครั้ง Fear of rejection ความรักที่เคยพังทำให้คนบางคนกลัวจะรักอีกครั้งเพราะกลัวจะเจ็บเหมือนเดิมการปิดหัวใจไว้กลายเป็นกลไกป้องกันตัวเองที่ทำให้พวกเขาปลอดภัยแต่ก็เหงา ไม่อยากเริ่มใหม่ถ้าต้องจบแบบเดิม 4. ฝังใจหรือสร้างภาพฝัน idealization บางคนมีแนวโน้มจะมองความรักหรือคนรักในแง่อุดมคติเกินไปจนเมื่อความจริงไม่เป็นตามที่ฝันไว้ก็รู้สึกเหมือนโดนหักหลังหรือผิดหวังขั้นรุนแรง เขาควรจะรักฉันแบบในนิยายสิทำไมถึงใจร้ายได้ขนาดนี้ 5. คาดหวังสูงในความสัมพันธ์ Unrealistic expectations คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจโดยไม่ต้องพูดหรือรักโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งความจริงคือความรักต้องการการสื่อสาร และความเข้าใจไม่ใช่ความคาดหวังล้วน ฮ่าฮ่าเขาน่าจะรู้ใจฉันโดยที่ฉันไม่ต้องพูด 6. นิสัยโทษตัวเองหรือโทษคนอื่น มีสองแบบคือ โทษตัวเองทุกอย่างลดคุณค่าในตนเอง โทษอีกฝ่ายตลอดไม่เรียนรู้จากความสัมพันธ์ ถ้าวันนั้นฉันไม่พูดแบบนั้น เขาคงยังอยู่ ถ้าเขาไม่เจ้าชู้ เราคงยังรักกันดีอยู่ 7. เสพติดความเจ็บปวดโดยไม่รู้ตัว emotional addiction บางคนเสพติดความรู้สึกเศร้าเหงาหรือโดนทิ้งเพราะมันกลายเป็นความเคยชินของอารมณ์ไม่กล้าออกจากวังวนนั้น เพราะมันคือโซนปลอดภัย ถึงมันเจ็บแต่มันคุ้นเคย พฤติกรรมร่วมที่มักพบ ฟังเพลงเศร้าซ้ำ ฮ่าฮ่าส่องโซเชียลแฟนเก่า คิดว่าไม่มีใครรักหรือเข้าใจเรา ใช้แอปหาคู่แต่ไม่จริงจัง ถามคำถามกับจักรวาลว่าทำไมฉันไม่สมหวังสักที การเยียวยาใจตนเอง กลับมาให้ค่ากับตัวเองก่อน มองอดีตเป็นบทเรียนไม่ใช่โซ่ล่าม ค่อยๆเปิดใจให้ความสัมพันธ์ใหม่อย่างมีสติ ทำความเข้าใจว่าความผิดหวังเป็นครูไม่ใช่ศัตรู ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากกดไลค์และให้กำลังใจดิฉันมาลิณดาคนเดิมสวัสดีค่ะ